ครับสวัสดีเดี๋ยวเรามาเปิดปลากันวันนี้ประมาณทุ่มนิดๆนะครับ เปิดมาแล้ว3กระมังได้มา2แม่แล้ว ไปดูกระมัง4มีไข่นะครับมีไข่เราช้อนแม่ออกเลย มีไข่นะครับขาวๆมีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ช้อนออกเลย อันนี้ก็มีนะครับ ใต้ใบไม้ไม้ขาวๆมีช้อนออกเลยครับ อันนี้6ขัน6ขันได้มา5แม่ อันนี้เป็นไง ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่เห็นนะครับผมจะเปิดเลย มีครับ ขาวเต็มครับ เอาแม่ออกเลย อันนี้ สวยเนื้อเหลือง7ได้6นะครับ อันนี้เป็นไง ไม่เห็นนะต้องเคลียร์นิดนึงครับ อันนี้น่าจะยัง โอ้ยมีครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เปิดอย่างนี้เขาไม่ตกใจเหรอ ก็ตกใจครับแต่แนะนำให้ทำตอนกลางคืนนะมืดมืดจะดีกว่า ปลาเขานอนอยู่นะครับ อันนี้ น่าจะกินไข่นะ เรียบร้อยครับวันนี้กินไข่ครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยผม ตอนเอามาใส่คือแม่มันไข่ไหลแล้ว พอพ่อมาใส่มันก็เลยกินนะอันนี้เสียนะครับ เสียเอาแม่ออกเลย พูดปล่อยไปอย่างเงี้ยครับ ดูอันสุดท้าย สุดท้ายยังไม่ไข่นะ ปิดไว้ก่อน เราลุ้นพรุ่งนี้ 10 ขันได้มา 10 ขันได้มา 7 นะ 7 เสีย 1 เหลือ 2 โอเคครับ ก็พอโอเคครับ